จะขึ้นมานั่งทำไมเนี่ย ฮะ จะขึ้นมานั่งทำไมอ่ะอ่ะ
รับแขกเลย รับแขกใครๆมามาก็ต้องชอบ
อ่ะนะ
โอ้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 จำเสียงได้
มันคือเสียงเขา จำเสียงได้
โอ้มีกรงด้วย มีบ้านหรูด้วย อืม
ก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกไปนี่
คือคือตัวเขานี่เราซื้อมาหรือว่าเขาอยู่ที่นี่
ไม่ได้ซื้อค่ะหัวหน้าจำเสียงหัวหน้าได้เลยเพราะว่าคนแรกที่เป็นคนเห็น
เขา เขา เขาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่อ้ยู่ในสวนเรานี่แหละ
โอ โอ้ดีจังเลย เป็นตัวเดียวที่มาหา
แล้วแล้ววิ่งอยู่เขาก็นึกว่าเป็นหนูเพราะข้างหน้าเขาเหมือนหนู
ใช่ค่ะข้างหน้ามันโน
หัวหน้าก็ไปวิ่งจับไปจับเอา
อืม
พอจับมาจริงๆเอ้าหางมันไม่ใช่หนู ให้ขึ้นต้นไม้ไม่ขึ้นอาจจะไปไหนได้ก็เลยเลี้ยง
นี่เราเรียกเรียกเรียกเขาว่าอะไรคะกระรอกหรือว่ากระถิกกระถิก
อันนี้เป็นกระจ้อนค่ะ
กระจ้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะกระจ้อนเนี่ย
ถ้าเข้าไป search ใน Google มันจะมีกระรอกแล้วก็จะมีกระจ้อนถ้ามันจะเป็นหน้าแบบนี้เลย
อืม อืม
มันจะมีหน้าเนี่ย
กระจ้อนเนาะ
ค่ะไม่ค่อยนิยม
ค่ะ แต่เขาฉลาดนะคะ
คนไม่ค่อยนิยมมันไม่น่ารักพูดง่ายๆมันไม่น่ารักแต่กระรอกจะน่ารักกว่าหน้าเขาจะทู่
ดูดูเขาฉลาด ใช่ใช่อันนี้จะออกแหลมแหลม
ใช่หน้าเขาจะจะตัดเหมือนกับหนู
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันไม่กัด
อืม ไม่กัดเรา
แต่คนอื่นเขาไม่กัดค่ะ
อ๋อ
แต่กระรอกอ่ะมันจะกัด
อืมใช่ใช่
กระรอกมันจะฟันแข็งกว่านี้ฟันคือกัดเลือดออก
แต่นี่เขาไม่กัดเลย
อันนี้ อันนี้เขาเขางับเล่นกับเราเราเล่นกับเขาก่อนเขางับเล่นงับเฉยๆไม่ได้มีอะไรไม่
ค่ะ อืม
น้องน้องมาเด็กๆมาเล่นก็ไม่กัด
อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้ที่เลี้ยง ประมาณนี้เข้าสามเดือนแต่น้องน่าจะได้หลายเดือนแล้วพอน้องลงมาข้างล่างน้องก็ก็ใหญ่แล้วล่ะ
อ๋อ
อืมเราเนี่ยเดือนที่สาม ที่เราอยู่ด้วยกันเดือนที่สามเนี่ย
โอ้ยน่ารักจังเลย กินหนอนใหญ่เลย
ชอบชอบอันนี้เป็นวิตามินของเขา
โอ้โห ขอเอาไปคั่วเกลือได้ไหมลูกหืม
คั่วเกลือได้ไหม เออคั่วเกลือได้ไหมเนี่ยได้ไหมลูก
พี่พันล้าน คั่วเกลือได้ไหมหืมอยากกินจังเลย
เขาอยู่กับเราเราก็ต้องตัดเล็บให้เขา
ใช่เดี๋ยวโดน
เพราะเพราะใช่เราเราจะเก็บเองเล็บเขาไอ้เล็บเจ็บมากกว่าฟันอีก
อืม โห
ใช่ค่ะเนี่ย
ก็เหมือนกับแมวเนาะเวลาเราเลี้ยงแมวนี่ก็เต็มตัวเลยค่ะ
ใช่ เราต้องเราต้องเอาเอาเนี้ยออกให้เขาหน่อยๆแล้วก็ไปปลายเล็บเนี่ยเนี่ยเล็บหน้าเนี่ยจะสอง
อืม โอ้ต้องแบบ
ขาหน้าเขาใช่
ทะนุถนอมมากเลย
ต้องค่อยๆตัดเขาเขาไม่ชอบเขาไม่ยอมต้องเอาผ้าคลุม
ค่ะ ต้องผ้ามัดตัวไว้
ใช่ต้องผ้าคลุมแล้วค่อยออกมาหน่อยมันจะหดหดหดเหมือนเด็กๆวันนี้นอนละวันนี้นอนละ
โอ้ เลี้ยงง่าย
ถ้านอนก็จะหดไปหมดเลยเนี่ย
เลี้ยงง่ายด้วย
นอนก็จะหดไป จับดูสิจับได้ไหมลูก
เรากลับบ้านด้วยไหมคะพี่
อืม กลับด้วยค่ะ
เออใช่ต้องกลับเนาะอยู่ไม่ได้
เอากลับด้วย แล้วก็จะให้เขาอยู่ในตะกร้าของเขาต่างหาก อันนี้ก็จะไว้นี่ ให้เขาวิ่งเข้าวิ่งออก ไม่ไม่กลางคืนก็ให้เขาอยู่อยู่ ให้เขาอยู่ในกรงในตะกร้าในน้อยที่มีฝาปิด
เออ เพิ่งเคยรู้จักกระจ้อนนะ นี่คุณพันล้าน คุณพันล้านน่ารักจังเลย โอ้ อาหารดีจังเลย อาหารอร่อยด้วย
หลายเดือนแล้วไอเนี่ย ไม่ไปไหน
อ๋อ น่ารักจังเลย
<laughs> วิ่งอ้อมอ้อมอยู่นี่แหละ
อืม ไม่ไปไหน
อืมไม่ไปไหนเลย
ต้นไม้ก็ไม่ปีนเหรอคะ
ไม่ปีนค่ะ
อ๋อ อยู่งี้
ขึ้นเลย ขึ้นไม่เป็น <laughs> ขึ้นไม่เป็น
ขึ้นไม่เป็นด้วยถูกเลี้ยงแบบนี้มา
ขึ้นไม่เป็นนะ ขึ้นไม่เป็นใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม